ก็ทางอบตท่าข้าม ได้ทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดนะครับ ไว้ที่สวน อนุรักษ์พันธุกรรมพืชเพื่อรองรับน้ำ เพื่อความชุ่มชื้นของ ต้นพืชผักสวนครัว ของสวนของเรานะครับ ก็เห็นไหมครับน้ำก็ไหลลงอย่างนี้นะถ้าเกิดฝนตกมานะครับ
อบตท่าข้าม เยี่ยม
เราทำนี่เพื่อรองรับน้ำ ของ